สวัสดีครับ ผมเชฟกิ๊กกมลชอบดีงามนะครับผู้ชนะคนล่าสุดในการแข่งขันเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยกับเชฟอาหารจีนร่วมสมัยเชฟป้อมนะครับวันนี้เราจะมีเมนูพิเศษมาฝากกันที่ด้วยนะครับก็คือมังกรหยกเขียวนั่นเองนะครับทุกครั้งในการประกอบอาหารผมจะเลือกสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพเสมอและนมนกเหยี่ยว Falcon นะครับก็ตอบโจทย์ทุกความอร่อยของผมครับ นอกจากเรื่องคุณภาพแล้วนะครับนมนกเหยี่ยว Falcon ยังช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับอาหารต่างๆได้อย่างลงตัวทีเดียวครับและในเครื่องดื่มนะครับผมก็เลือกใช้นมนกเหยี่ยว Falcon เช่นเดียวกันนะครับเพราะช่วยเพิ่มรสชาติหวานมันและยังสามารถแต่งเติมสีสันของเครื่องดื่มให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นรวมถึงได้รสชาติที่อร่อยแบบที่ผมต้องการทีเดียวครับ และนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับเมนูอร่อยของผมสองเมนูนะครับและเคล็ดลับความอร่อยของผมนะครับนมตรานกเหยี่ยว Falcon นะครับกลมกล่อมหวานมันคู่แท้มืออาชีพครับ